เด้อค่ะ ตำหนัก พระตำหนักเขาค้อ นอนหนึ่งคืน อายุยืน 1 ปีว่าซั่นเขาเจ้าว่าเนาะค่ะ พระตำหนักเขาค้อนอนหนึ่งคืน อายุยืน 1 ปี ก็มันถึงอันนี้ก่อน
มหัศ
ย้อนแสง มหัศจรรย์บึงโขงหลง
โอ้ มหัศจรรย์บ่
มหัศจรรย์บึงโขงหลง มาแล้วเด้อค่ะ เกาะปูอือลือ
มาแล้วจ้า
อันบึงโขงหลงมาฮอดแล้วเด้อค่ะ แต่ว่าคือจังย้อนแสงแท้ละวะ นู่นค่ะ วัดดอน โอ้ วัด กลับมาแล้วเด้อค่ะ เด้อค่ะ บึงโขงหลง
หายใจลึกๆ ไม่รุ่นโลก
ชมกรุงเทพยามค่ำคืนค่ะ นั่งชิงช้าเด้อค่ะ
นั่งชิงช้า
นั่งชิงช้าอยู่ไต้หวันบ่กล้านั่งนะคะ มานั่งอยู่เมืองไทย บัตรละ 500 เด้อค่ะพี่น้อง ชิงช้า
บัตรละ 500 โอ้ แพงมาก
แพงขนาดพุ้นน่ะ ขึ้นมาเบิ่งอยู่หำหดบ่ล่ะ
แต่ว่าฟังหั้นแหละทางบุญงาม ฟังลำไยไทยมาอย่างงามเด้ ลำไยไทยไปกัน
ถูมาสีทอง สาดส่องฟ้า งามบ่พี่น้อง งามบ่คะ สวยไหมคะ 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 เก็บตะวันที่เป็นสีทอง ขอพาพวกเจ้ามาส่อง เอาโชคเอาลาภ พับพับพับ แสงทอง แสงทอง พี่น้อง ต้นไม้ทอง พี่น้อง ต้นไม้ทอง บ่แม่นไผ่สีทอง นี่ต้นไม้ทองคำ